ครับ สวัสดีครับช่างเต๋านะครับ ช่างแอร์อยุธยานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การดัดท่อแอร์เก่านะครับ แอร์เก่านะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับ ท่อก็จะเริ่มแข็งนะครับ เวลาดัดแล้ว ถ้าเรากลัว ท่อหักท่อบี้นะครับ วันนี้ ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็หาลวดนะครับ ลวดสีขาวนะครับ มันจะแข็งหน่อย จากนั้นนะครับเราก็ ตัดมาเป็นท่อนๆนะครับ ท่อนก็ ให้ยาวพอสมควรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาหมุนใส่ ตัวท่อทองแดงของเรานะครับ อย่างในคลิปนะครับผม เอาพันใส่ ท่อโลนะครับ เพราะว่าท่อไฮมันยังสามารถพอดัดได้นะครับ ผมก็ เอาลวดมาดัดใส่ท่อโลนะครับ ก็ดัดไปหมุน ไปเรื่อยๆนะครับ ผม ในคลิปนี้นะครับ ผมหมุนไปจนสุดถึงแฟร์เลยนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าหน้างานที่เราจะไปติด จะไปติดตั้งนะครับ ผนังจะยาวหรือผนังจะสั้นนะครับ ผมก็เลยพัน ให้มันสุดเลยนะครับ ก็พันไปเรื่อยๆครับ พอ เราพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดัดได้งอได้นะครับ ก็จะประมาณว่า เหมือนเอาสปริงดัดท่อไปดัดนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของผมนะครับสำหรับ งานติดตั้งแอร์เก่านะครับ แล้วกลัวว่าถ้าเรา ดัดท่อแล้วมันจะมีปัญหาท่อบี้ท่อหักนะครับ ลอง เอาวิธีของผมไปใช้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆช่างท่านใด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ